เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงยังไง แค่แซวเหงาหรือคิดถึงเอาดีๆนะเข้ม เจอแบบนี้ขอชิปเลยนะ ความเหงาเป็นเหตุหรือเปล่า ขุดรูปเก่ามารีสตอรี่ แซวและแท็กหาไปอีก แต่เอาแม่หนิงมาบังหน้าด้วยไปอีก เนียนเกินนะคะอ่ะ เข้มหัสวี เช่นเคยคลิปนี้แนะนำดูเพื่อความบันเทิงและความน่ารักนะทุกคนงดดราม่าอีกเช่นเคยค่ะ ตามสเต็ปช่องเราชอบเผือกชอบชิป ความน่ารักอะไร และคลิปนี้ก็เช่นการเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักจากสตอรี่ล่าสุดของเมื่อวานนี้จากหนุ่มหล่อเข้มหัสวีร์ภัคพงษ์ไพศาล มาชิปให้ เอฟ ซี เข้มมุกได้หายคิดถึงกันค่ะ ล่าสุดคุณเข้มเขาก็รีสตอรี่แท็กหาแม่หนิงปณิตาและมุกดานรินทร์รักษ์ด้วยการลงภาพคู่ของสองสาว และมีข้อความแซวว่า บังเอิญหลา เพราะในภาพดังกล่าวเป็นภาพความอวดกระเป๋าของแม่ลูกคู่นี้ค่ะสุดน่ารัก แม่หนิงปณิตาและมุกดานรินทร์รักษ์กับความอวดกระเป๋าเหมือนกันเป๊ะนั่นเองค่ะ คุณเข้มหัสวีเขาก็เลยเอามารีสตอรี่แซวบอกว่าบังเอิญหลา อย่างว่าเลยเนอะ น่าจะมีความเหงาอยู่เดิมทุนหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าคิดถึงกันแน่ถึงขั้นรีสตอรี่แท็กหาและแซวไปขนาดนี้ และแน่นอนว่าคนที่โดนแท็กหาทั้งแม่หนิงและมุกดา ก็ได้มีการรีกับโพสต์สตอรี่ของหนุ่มเข้มหัสวีเขาตอบกลับไปอีกค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะของพ่อแม่ลูก ทั้งสามคนน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ลูกชายกับลูกสะใภ้ อุ๊ย พูดผิดค่ะ ลูกชายกับลูกสาวคนโตนั่นเองค่ะของคุณหนิงปณิตา ว่ารอละครของทั้งคู่อยู่นะคะแม่จัดให้ เอฟ ซี เข้มมุกหน่อยนะคะ เรื่องทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ โมเมนต์น่ารักน่ารักก็ลองเก็บไว้ดูว่าครั้งหนึ่ง อยู่ๆก็มีคนรีสตอรี่แซวและมีความเหงาหรือว่าคิดถึงหรือเปล่า ถึงขั้นแท็กหามุกดานรินทร์รักษ์ น่ารักมากค่ะ เข้มหัสวีมุกดานรินทร์รักษ์